นี่คือค่าพลังของ2 GOAT เมสซี่และโรนัลโดในเกม EAsport FC 24 เลยครับ หรือความเข้าใจของเรามันคือฟีฟ่า 24 เพียงแต่ว่าเขาแยกทางกันแล้ว ก็เลยเปลี่ยนชื่อนั่นเองล่ะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า วัดช็อตต่อช็อตนะครับค่าพลังต่างๆ ความเร็วนะครับ การยิงประตูการเลี้ยงหลบพละกำลังต่างๆ แล้ว ค่าพลังรวม ใครเด่นใครดีอะไรตรงไหนมากกว่าใคร ไปปะทะกันเลยครับ เริ่มต้นที่ความเร็ว เมสซี่ความเร็ว 80 โรนัลโดความเร็ว 77 ครับ การยิงครับ เมสซี่ค่าพลัง 87 โรนัลโด 88 ครับ การจ่ายบอลเมสซี่ 90 ครับ โรนัลโด 75 และ dribbling หรือการเลี้ยงหลบครับ เมสซี่ 94 คริสเตียโนโรนัลโด 79 ครับ และมาถึงการ defense ครับ หรือว่าการป้องกันล่ะครับ เมสซี่ค่าพลัง 33 โรนัลโด 34 และสุดท้าย physical นะครับก็พวกร่างกายนะครับ พละกำลังความแข็งแกร่งต่างๆ เมสซี่ค่าพลัง 64 คริสเตียโนโรนัลโด 74 ครับ และ stat ของทั้งคู่ภายในเกมเลยครับ เมสซี่สูงถึง 90 โรนัลโดสูงถึง 86 เลยครับ เมสซี่ก็จะนับอาร์เจนตินานะครับ อยู่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ทีมอย่างอินเตอร์ไมอามี่ส่วนโรนัลโดเลยครับ ทีมชาติโปรตุเกสในซาอุโปรลีกกับอัลนาเซอร์นั่นเองล่ะครับ และมาพูดคุยกับผมได้เลยครับเฮฮาปาจิงโกะนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลต่างๆ คุยลงคุยเล่นเลยครับ @fubm99